น้ำมันคนก็ได้
เออ ทั้งน้ำมัน
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ
มันบ่ได้ว่าแต่ซ้ำ
พอดี
เรื่อย
บ่ได้อ่านมัน
โอ้ ลุงศรี
ได้บ่ได้ บ่ได้อ่านมันช่วงนี้ฮะ
มาเยี่ยมลุงศรีครับ เพื่อนบ้านหนูนาครับ นี่ครับ แต่ก่อนเป็น ตอนนั้นมาถ่ายตอนนั้นเกี่ยวข้าวเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวปลูกมันแล้ว ปลูกมัน ปลูกแป๊บเดียว
ช่างเดี่ยวแก้เนาะ ช่างเดี่ยวเนาะ
ผมบ่ได้เอาเลยครับ ครับ มันเป็นสิ่งอัศจรรย์เนาะ อันมันนี่เนาะ เสียบลงดินไปปุ๊บนี่ มันคืออยู่ได้ มันคือบ่ตาย
บ่ตายแล้วครับ มันเหมาะสมดินครับ
อ๋อ
ซุ่มพอดี
มันซุ่มบ่
ครับ ต้องซุ่มพอดีครับ ถ้าดินแห้งก็ตาย นี่ผมดูดน้ำใส่ได้ดินแห้งช่วงตัวนะ ตัวเขียวๆนะ ผมดูดน้ำใส่เบิดอะฮะ
ซุ่มพุ่นบ่
ครับ
มานี่ตัวนี้มื้อใดสิดูดน้ำใส่จ้ะ
บ่ได้ดูดแล้วครับ เบิ่งก่อนบัดนี้ มันเป็นจังได๋ เดือน 5 มันสิแห้งบ่หรือบ่ใดนะ
แต่มันได้หมอกได้หยังมันก็ได้แม่นบ่
ได้อยู่ครับ นะครับ บ่ได้โซ่สมควรแล้ว
บ่คือน้ำเลยเนาะ
อันนี้เสือดินผมดูดใส่เด้ ดูดใส่กระแตมือไถนี่
ต้องมีน้ำเนาะ
ครับ
เดือนละเทื่อนี่ดีบ่
เต็มที่ปานใด
โอ้ย เดือนละเทื่อมันโพด
เต็มที่ปานใด
มันหลายโพดบ่
หลายโพดน้ำนะ
อ๋อ
เอาแค่เดือน 5 ไปดูดถ้าเดือน 5
มันอันนี้เนาะ
ไปหายามฝนมานี่มันก็อยู่ได้
ครับ
อันนี้ผมว่ามันสิอยู่ได้อยู่ได้เลยนี่
มันสำปะหลัง อายุมันได้จักเดือนลุงศรี
7 เดือนครับ
7 เดือนเนาะ
มันโน่นนี่ฮะ ลางเทื่อก็บ่ถึง 7 เดือนก็มี มันผลดี
7 เดือนก็ต้องพุ้นแล้ว
บ่ได้หนีดอก
พฤษภาเนาะ
ครับ
พฤษภาฮื้อนี่ก็ไถดำเลยเนาะ ไถเฮ็ดนาเลยแม่นบ่
สร้างยังซ่าเนี่ยนะ บ่ได้หนีละไป ขนม 6 เดือนแล้วเดี๋ยวสู่ 4 เดือนอยู่ เห็นมันก้นหัวละไป
แสดงว่าบ่ได้ว่างเลย เสือนอนกินนี่
บ่ได้ว่างเลยครับ
เสือนอนกิน แล้วหญ้าเยื่อมันได้เฮ็ดนำมันอยู่บ่
อันเสียอยู่ครับ
ใส่เห็นโพได้นะโลนะฮะ
อีก เอาคือเอาน้อยแท้นะครับ
ใช่
ใส่หมดก็ได้
พากันจับกลุ่มอัน ตัดฟืนเนาะ เมือให้เมียแม่นบ่
ครับ
เพิ่นได้ไม้นี่นะ
เพิ่นชวนมาตัด
ปันเดียวไปดัง
ครับ ครับ
โหน้ำจี้เพิ่นละนี่กะ
โอ้ย เราให้อยู่แล้ว เราถ้าคนมาเอาออกอยู่ อันนี้หมู่นาโครงข้างล่างนะก็เอาออกกันโลดเขาเดียวนะหมู่นะ
แต่ผมว่างพอแล้วบาดนี้
เพิ่นได้ยัน
ผมไปอีก 2 มื้อ ไปกรีดยาง มื้อนึงผมก็หยุด
อ๋อ ครับ
คือช่างเดี่ยวจากละว่านผมเห็นหั้นเทหั้นเทนี่กัน
มึงไม่ถามนี่นะ สิประสุทธิ์สลายก็บ่ได้ ได้บ่ถาม
จังละว่าน
ไปหาผมโลด คำมาตัดก็ได้
ไปเอาลวดลีนผัด โห ว่ามันหลักเนาะ
มันต้องขอได้ ต้อง
คนพ่อหน้าพ่อตา
เออ ธรรมเนียมมาละ ตามธรรมเนียม
คนพ่อหน้าพ่อตาไปเอาเจ้าที่บ่เป็นได้ สมนี่เขาบ่ไปได้ บ่ถามก่อนนะ
ตัดเมือก็ให้เมียนะ ผัวคือเมาเนาะ
มื้ออื่นผมไปกรีดยาง มื้ออื่นผมกรีดยาง มื้อนึงผมสิมาเว้าสิมาเลื่อยไม้อยู่นี่
มีแต่เงิน ได้แต่เงิน เอาไปเฮ็ดหยังหมดบัดนี้
อะไรครับ
เงินไหม
จักเอาไปหยัง
เอาแต่เงิน
คือเที่ยวช่างเดี่ยวเที่ยวมาคู่มื้อนี่แหละ
ผมหนี้หลายเลย ผมมีภาระหลาย
นี่ก็คือเดียวหั่นละ ภาระท้องนี่ล่ะนี่ <laughs> คือนี่แหละนี่
คนเฮามันก็ต้อง
บ่มีหนี้ก็
บางเทื่อมันก็ต้องหาจุดสิ้นสุด
ครับ
นี่ มีดินมีดอนมีป่า บัดหาฟืนหาหยังก็อยู่ได้อยู่ปีหนึ่ง
ผัดอยู่ในเมือง
ผัด
ต้องใช้เงินอย่างเดียว
ลูกเต้าผัดอยากได้เตาแก๊สบัดนี้ แม่นบ่
ผมว่ามันสมัยมันใหม่เรื่อย
แม่น แต่มันเป็นวิถีเนาะ ชาวบ้านเฮาแต่กี้เนาะ
สมัยตะกี้คนมันมีแต่ย่างได้
แม่นครับ
รถได้
คือจังทางท่งนี่ บ้านผมเนาะ เขาเว้ายามนี่ ตาผมนี่ เดือนหยังน้องานธาตุพนมนี่
เดือน 3
เดือน 3 ใหม่ออก
3 ใหม่ 3 ค่ำ
ออกใหม่ 3 ค่ำเนาะ เขาเว้าเนาะ ไหว้มาพี่บัดนี้ นั่น อย่าสูบ อย่าสูบ พิษเดียว เอาสูบรถไอ้ที
บ่ถึก บ่ถึกเดียวเท่าใด
เออ สูบเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิเบี้ยนเอาดอก
ครับ
นั่งคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่บ้าน เป็นเพื่อนบ้านหนูนาเนาะ มาเก็บเศษไม้ตัดฟืนนั่นแหละ เก็บไม้ตรงนั้นนะครับ ตรงที่ทำบ้านใหม่นะ
อันนี้ก็เพื่อนบ้านฮะ ตาลุ่มฮะเด้อฮะ
ฮะ
อันนี้ก็เพื่อนบ้านนี่เด้ นาเพิ่นนอนฟรีคู่มื้อได้
เออ ก็เบิ่งแยงเพิ่นนั่นแหละครับ
โอ้ย ก็บ่ได้เวลามาเบิ่งแยงแล้วเนาะ ไกลแท้
ก็คอยฟังเบิ่งเดียวหั่นล่ะ บ่ได้แม่นว่าสิมาให้อันนั้นดอก
ฟังอยู่ดอก ฟังสิ
สมัยตะกี้เนาะ อันยามนี่เนาะ
ครับ เบิ่งแยงอยู่ เพิ่นก็คอยเบิ่งอยู่ มีหยังมีหยังก็
ใส่มองแล้วหนาวเลย
ก็ได้
หักหนาวแท้ๆ ยามสิยามมันนะฮะ
ใส่มอง
หากต้องได้ใส่ หากอยากใส่คู่มื้อ จักตอนแลงมาอยากใส่โลดมองอันนั้น จักเป็นพิสัง
มันเคยแล้ว
การใช้ชีวิต ใส่ล่วงใส่หยังแล้วครับ
คำไปใส่มองก็ติด คำไปหายิงก็ติด คน
ใส่ล่วง ล่วงหนูทองขาวสมัยนั้นอยู่แถวบ้านนายอ น้ำมนต์นายอนี่ ไปเท่าใดผมอะ เฮ็ดเบิด เห็นผู้ใหญ่เฮ็ดหยังเฮ็ดนำเขา
เราก็ไปเห็นผ้าพู้นแหล้ว สร้างน้อยบ้านบางพือพู้นแหล้ว
เออ โอ้ ผ้าเราได้การได้ เออ
เนาะ
แม่น
ขวานก็คัก ขวานลาวครับ
เดี๋ยวนี้เขาจะเป็น เขากับลูกชายลาวเดี๋ยวนี้เฮ็ด พี่น้องทางแม่
ขวานบ้านบางพือ โอ้
แม่น แม่น เป็นพี่น้องทางแม่ครับ ก็เลย ถ้าผมไปนี่ให้ลาวเฮ็ดมีดเฮ็ดให้แบบนี้นั่น ลาวบ่เฮ็ดให้เลย สมัยตะกี้ นี่เนาะ แล้วก็ปันกันแล้วเนาะนี่เนาะ เมื่อยเนาะ
ครับ ได้เอาใส่ล้อแล้วปั่น แล้วก็แกสิแกมาส่งลุงเพิ่น
ในการ
เถียงนาแล้วเราก็นอนพี้ได้ ลุงใหม่เรานอน
หาปูหาปลาได้ หาไปในน้ำแบบนี้มันได้อยู่บ่
ได้ก็ไปหาน้ำเขื่อนหมู่นี้แหล้ว
โอ้ เขื่อนห้วยอีนุกอีนูนบ่
ห้วยอีนูนก็ไปหาห้วย
ไทบ้านมาตลอดได้มาลงเบ็ด
ย่างไกล
ได้แม่นบ่
เบิดเขา
พอได้
ค่าจะคาดนะ
พอได้กินเนาะ บ้านเรา
ขายละ
เขาก็มาเล่นกัน อันเวียกเขานั่นแหละ เฮ็ดงานอยู่มื้อละเกือบพันผู้ปะมาเขาก็ได้ ถึงยามมา
มักได้
ไปลิ้น ไปลิ้น
มักได้หา หากินน้ำ หิวน้ำกว่า
มาเล่นมานั่น
หาลางเทื่อจนค่ำเขาก็ยังบ่เมือห้วยนูน
แม่น
มืดเทื่อ
บ่ได้แต่ชาวบ้านหมู่นี้ได้ ลูกเราเขาก็มาได้
แม่นครับ แล้วก็บ้านอันนั้นบ้านป่าไม้เนาะ
อันกกตูมเล่นมาบ่
มา กกตูมก็มา
ทางพุ้นมาพี้ ทางพี้ไปพุ้น
เออ แม่นเลย
อันซุ่มยิงปลาไปบ้านกกตูม ครับ อันดำยิงปลาเคิ่งปลาคังน่ะนะ
มาเพิ่นมา มานั้นใส่ผาบ่นั้นมันสั่งยิงจุดเลาะหิมอ่างอะ
ได้บ่
บาดได้บาดบ่ได้อยู่แล้วเขาก็ได้เบิ่ง
เขายิงลงบ่
เออ
เขาเห็นตาดีปานนั้นบ่
ดีได้ สำหรับหัวผู้ใด ยืนอยู่คันดินพี่
เก่งในซุมนี้หาแม่นอีก
แม่นอยู่
ว่าเขาเห็นแม่นนะ เขาเห็นละลางมันหา มันเม็ด 50 กว่า
แม่น
ยืนเลาะทางเลาะคันดินพี่ อ้าว เห็นแต่เจ้าจังเห็น เห็นมันคือ
อันผมไปแถวอันสารคาม แถวอันร้อยเอ็ดนั่น อยู่ในสะพานน่ะนะ เขายืนอยู่ในสะพาน ยืนเรียงสไลด์อยู่ ยิงแล้วละคุยเดียวแหละ เบิ่งถือผา
ได้มาจอด
ยิงดึงขึ้นมาตัวเฮาแขวนเนาะ
ยามปลาห้วยโน่นภูไปนิ่งซะละครับ
เบิดมื้อได้สองโต
ยามภูนะ
คักแค่ได้นะ บ่ ก็ได้ ได้สองโตก็ได้
อันห้วยโน่นทางนี้นะ
เบิดมื้อยังว่าตากแดดได้หั่น
ลุ้นได้
ยืนในสะพานนั่นน่ะนะ
คักย้อนหยัง คักย้อนได้ลุ้นนะได้
แมงดาทางเดียวอยู่นี่ฮะ แมงดาสิมีอยู่นี่
หลายบ่
เดี๋ยวผมว่าสิมีอยู่นี่
มันไข่บ่
บ่แล้ว มันอยู่ในน้ำนั่นแหละ
เฮ็ดได้ไดบัดนี้
มันน้ำเป็นน้ำคำ มันหาบ่เห็น
มันสิแห้งลงไปเรื่อยบ่นี่วะ
แห้งลงไปเรื่อย
โอ้ย
แมงดามันก็อยู่หั่นแหละเนาะ
อยู่หั่นแล้ว มันใกล้จะแห้ง
มื้อนั้นเขาได้หลายอยู่เด้ครับ ตะกี้ได้หลายอยู่บ่
หลายครับ ผมหาอยู่แต่เก่าครับ
หาไข่มันบ่
บ่แล้ว หากระตูมันนั่นแหละ
ซ่อน เขาซ่อน
ซ่อนมันนั่นแหละ
ซ่อนเอาบ่
ครับ ถ้ามันบ่มีอันบ้านหลังนี้เขาก็มาซ่อนแล้วนี่
แต่บ้านเฮาเขาเกรงใจเนาะ
ครับ แต่เป็นห้วย ห้วยสาธารณะอยู่ แต่ว่าเขาเกรงใจ
นะครับ ก็นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ เป็นเพื่อนบ้านนั่น
ใช่แล้วเขาก็อายอย่างนี้นะ
หนูนานะครับ นี่นะครับ นี่ห่างกันมาเยี่ยมเพิ่น มาเล่นนำเพิ่น ตัดฟืน เพิ่นก็มาเอาไม้ยูคา เก็บไม้ยูคา แล้วก็ตัดฟืนมาให้ลูกให้เมีย หักทรงสิอยู่ได้อยู่เฮิงอยู่ดอกมื้อนี้ แม่นบ่ ตัดแล้วก็คุยเดียวเล่นน้องแรงๆ แล้วเนาะ
เออ มันบ่ได้ไปเฮ็ดหยังละ นี่ครับ บ่ได้เฮ็ดหยังละ
หมดแล้วมื้อนี้
ง่วงเข้าแรงละ
ก็ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ
ช่างเดียวถ้ามีอันงานเทงานก่องานเล็กน้อยผมไปซอยอยู่ดอก
Subscribe นะครับ
สองมื้อมันสิ ผมสิว่างมื้อนึงอะนะครับ อ๋อ กรีดยาง
ลุงศรีก็อยู่ข้างหลังนะครับ ได้ยินแต่เสียง เพราะว่าเพิ่นกำลังอัน
เข้าวิชาบ่
เข้าวิชาแปลงร่างเป็นควันครับ สูบยา สูบยา มันพิษนะครับ ยังไงก็ลุงศรีก็เจ้าของที่นาก็อยู่นี่นะครับ มื้อเช้านี้เพิ่นก็ไปซอยอันก่ออิฐนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ